คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง ตุลา หกสี่ นะคะ วันนี้ณตอนนี้ก็อยู่ที่ชลบุรีนะคะ พอดีมาทำธุระนะคะท่านผู้ชม และวันนี้แอดก็จะมาตามต่อแนวทางของพี่ทัศน์ให้ให้อีกนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมา แนวทางของพี่ทัศน์ก็เข้าเลขความฝันนะคะ วันนี้แอดก็เลยโทรไปถามพี่ทัศน์นะคะว่า ฝันใหม่หรือยังนะคะ พี่ทัศน์ก็บอกว่าฝันใหม่แล้วนะคะ แล้วก็จะแบ่งปันแนวทางให้อีกนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาพี่ทัศน์นะคะ อัดคลิปเสียงเอามาฝากกับ เอฟ ซี นะคะ ก่อนที่จะโทรหาพี่ทัศน์นั้นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ด กดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel ได้เลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทัศน์
ครับผม
ช่องมิว channel ค่ะ
ครับผม
ว่าจะมาตามต่อแนวทางจากพี่ทัศน์อีกค่ะ
ครับ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขความฝันของพี่ทัศน์เข้าเนาะ
ครับ
แต่แอดไม่ได้ไม่ได้ลง
หลวงปู่ให้ให้เขียนให้เขียนในกระดานป้ายต่อไอ้ข้างกระท่อมเขียนหนึ่งสี่กับเจ็ดหนึ่งสี่ผมไม่ได้ตัดแต่คนอื่นก็ถูกอยู่แต่ผมไม่ได้ตัด
อ๋อ อ๋อ จ้ะ ค่ะ
ครับผม
งวด งวดนี้ งวดนี้เป็นเลขความฝันอีกใช่ไหมคะพี่ทัศน์
ครับวันนี้ความฝัน
ค่ะ
ช่วงสองงวดครับฝันเห็นหลวงปู่ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาพี่ทัศน์เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ จะมาขอตามอีกค่ะ
ครับผม ครับผมได้ยินชัดไหม
ได้ยินชัดค่ะ
ครับคืนวันที่คืนวันที่หนึ่งฝันว่าหลวงปู่ลงมาจากกระท่อม
ค่ะ
แล้วก็มาเรียกผมในในที่นอนท่านจะพูดเป็นภาษาเขมรมันไปยั่วเลขเอ๊ะคือไม่ไปเอาเลขในในกล่องสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ท่านพูดเป็นภาษาเขมรผมก็พูดภาษาเขมรให้เขาฟังคนออก
ค่ะค่ะ
มันไปยั่วเลขเอ๊ะหนึ่งกล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งกล่องบุญจุ้ม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแปลเป็นไทยก็จะเป็นไม่ไปเอาเลขของในกล่องสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ก็พอดีลงมาปั๊บหลวงปู่ก็พาผมเดินไปในกระท่อมรุ่นหกคูณหกนั่นแหละ
ค่ะกระท่อม
ที่สร้างไว้
ที่สร้างใหม่เนาะ
เข้าไปข้างใน
จ้ะ
ครับแล้วก็ไป ไปไปเห็น กล่องสี่เหลี่ยมนั้นจะเป็นจะเป็นเตียงนอนของท่านหรือจะเป็นป้ายที่เรา สร้างให้หลวงปู่แต่จำนวนเงิน นั้นคือยังไงก็ไม่ทราบแต่หลวงปู่ก็จะเขียนเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
เราเอาสมุดมามาวาดดูเป็นสี่เหลี่ยมเลยถ่ายให้ เอฟ ซี ดูด้วย
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไปในในไลน์ก็ได้
ค่ะ ค่ะพี่ทัศน์ค่ะ
ครับ แล้วก็ท่าน ทำกล่องสี่เหลี่ยมทุกท่านขีดสี่เหลี่ยมแล้วก็ ทำเครื่องหมายบวก
ค่ะ
เครื่องหมายบวกตรงกลาง
จ้ะ
ครับ แล้วหลวงปู่ก็เอาเลขศูนย์ขึ้นข้างบนเป็นศูนย์ แล้วช่องที่สองก็เป็นหก ครับช่องที่สามก็เป็นสองช่องที่สี่เป็นห้า แล้วเลขที่ลอยมาตรงกลางจะเป็น
อืม
หกสองห้า
หกสองห้าหนูลงหกสองห้าเลยนะพี่ทัศน์
ครับ สองห้า ครับแต่ในตัวกากบาทมันจะมีศูนย์หกกับสองห้าแล้วท่านก็ให้เลขลอยมาตรงกลางเลยแต่อันนี้ท่านไม่ได้เขียนมันลอยมาเองเลยตรงกลาง
หก ศูนย์ หก สอง
สี่เหลี่ยมนั้น
ค่ะ
เป็นหกสองห้าครับ
ค่ะ
และต่อจากนั้นก็ อันนี้เล่าต่อความฝันเลยคือวันพระ
ค่ะ
แรมสิบห้าค่ำครับ
ค่ะ
ฝันเห็น ทิศพันธ์ เขาก็ถือกล้องถืออะไรเดินมาเรียกผมว่าพิทักษ์พิทักษ์ ผมก็ลงมาจากที่นอนเหมือนหลวงปู่มาเรียกเลย
ค่ะ
ลงมาก็เห็นทิศพันธ์ทิศพันธ์ก็เดินก็ไม่ได้เข้าในกระท่อม แต่เข้ามาข้างนอก
โอ้
เดินมาแล้วมาสะดุด มาสะดุดไม้หรือสะดุดตอนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ล้มลง ครับ ผมก็เลยจับ งวดที่แล้วหนึ่งสี่ก็เลยจับอายุเขาพศของทิศพันธ์ก็หนึ่งสี่ก็อายุห้าสิบ
อ๋อ
ผมเลยจับตัวห้าศูนย์มามาลงก็เท่ากับตัวที่หลวงปู่เขียนให้ ศูนย์หกสองห้าก็จับไปจับมาก็เป็นศูนย์ห้าอะไรหลายอย่างเนี่ยแต่เราต้องจับในสี่เหลี่ยมนี้ให้ได้
ค่ะ อันนี้
ครับก็เลยเป็นห้าศูนย์ล่างน่าจะเป็นล่างลบลบก็คือล่าง
ค่ะ เป็นห้า
ครับ
เอาห้าศูนย์เป็นล่างเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่แต่แต่ก็อย่าอย่าเชื่อผมไม่มากนะให้
ค่ะ
เอฟ ซี เขาคูณเอาด้วยก็ได้
ค่ะ เอาไขว้เลยเนาะทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับไขว้เลยครับแต่ในสี่เหลี่ยมนี้เราต้องจับให้หมดสมมติว่าศูนย์หก
ค่ะ
ก็ได้ศูนย์ห้าก็ได้
ค่ะ
ศูนย์สองก็ได้ ได้หลายอย่างในช่องสี่เหลี่ยมนี้มันจะมีสี่ตัวเราต้องจับไขว้ให้หมดเลย
แล้ว แล้วพี่ทัศน์จับตัวไหนคะ เดี๋ยวหนูจะลงในนี้เลยค่ะ
เพราะอันนี้ผม ถ้าผม ที่ผมชอบก็คือสองห้ากับห้าศูนย์
สองห้ากับห้าศูนย์นะคะ
ครับ แต่ให้ เอฟ ซี เอาที่ตัว เอฟ ซี ชอบ ก็ได้ถ้าถ้าไม่ไม่เอาตามผมแต่สามตัวคือหลวงปู่ให้แล้วก็คือหกสองห้า
หกสองห้า
ครับตัวนี้ท่านไม่ได้เขียนแต่มันลอยมาตรงกลางแต่ที่ท่านเขียนให้ก็คือศูนย์หกกับสองห้าในช่องสี่เหลี่ยม
ค่ะอืม เลขลอยหกหกสองห้า
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าอันนี้เดี๋ยวผมจะ ให้ส่งในไลน์ไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะพี่ทัศน์
ครับ ก็จะมีที่ผมวาดให้เขาทำ YouTube วันนั้นก็ วาดที่หลวงปู่วาดยังไงผมก็วาดอย่างนั้นเลยกากบาทบวกลบคูณหารแต่ไม่ใช่ว่าเห็นเลขแล้วไปพับเขียนถ้าถ้าไม่ฝันผมก็จะไม่ไม่ไม่ทำตามอย่างนั้น
ค่ะ
ครับถ้าทำยังไงผมก็ทำตามอย่างนั้นถ้าทำแบบโดยพลการอยู่กับหลวงปู่ทำไม่ได้
ค่ะ
มันจะเป็นภัยกับตัวผมเอง
ค่ะพี่ทัศน์
ครับ ครับผม
ก็ ไอ้วันนี้ก็จะลงเป็นตัวเลขที่ ตามความฝันของพี่ทัศน์เมื่อกี้เนาะหนูก็เขียนไว้หกหกสองห้าแล้วก็มีศูนย์หก
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็มีสองห้าแล้วก็ห้าศูนย์
ครับ ครับ
แล้วก็เลขอายุของครูพันธ์ก็ห้าศูนย์
ครับผมเดี๋ยวผมจะส่งรูปไปทีก็ถ่ายถ่ายในนั้นด้วยก็บรรยายด้วยในในที่ผมพูดนี้ก็
ลงเป็นบนล่าง <coughs> ค่ะ ค่ะ
เอารูปให้เขาดูด้วย
ค่ะค่ะพี่ทัศน์
ครับ
ค่ะก็ ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้นะคะ
ครับผมอันนี้ อันนี้ยินดีครับอยากให้ เอฟ ซีถูกทุกคนเลยผมไม่อยากเก็บไว้คนเดียวหรอกมันไม่สบายใจ
ค่ะ งวดที่แล้วไม่ได้เลขความฝัน <laughs>
แต่ถ้าผิด ผิด ครับถ้าผิดถูกยังไงก็ อย่าว่ากันเนาะมันมีผิดมีถูกเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่ว่า ค่ะไม่ว่ากันก็เป็นแค่แนวทางค่ะพี่ทัศน์
ครับอันนี้งวดที่แล้วผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือ
ค่ะ
ฝันว่าหลวงปู่ใต้ป้ายใหญ่แล้วก็มีทิศพันธ์ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมตอนนั้นผมไม่กล้าเอ่ยชื่อ
ค่ะ
หลวงปู่ก็บอกว่าให้ช่อง YouTube เขียนเลขเขียนหนึ่งสี่
ค่ะ
ครับแล้วก็ ข้างล่างอีกก็บอกให้เขียนหนึ่งสี่อีกแต่แต่เขียนเป็นเลขเจ็ดปุ๊บแล้วก็เอาเลขสี่เลขสี่ทับมองไปก็ผมมองไปปุ๊บเห็นเจ็ดหนึ่งสี่ผมก็เป็นเป็นที่เลย
ค่ะ
แต่มันไม่เข้า
<laughs>
มันไม่ได้ตัดสองตัวถ้าตัดสองตัวก็ได้
อ๋อไม่ แต่สองตัวก็ได้หนูว่า ก็ตอนวันนั้นก็ได้เลขที่พี่ทัศน์ส่งมาให้แล้วเนาะงวดที่แล้วอ่ะ
ครับครับ
ก็นึกว่าไม่ได้ฝันอีกไม่ได้
ครับผม ครับ
<laughs> ก็เลยไม่ได้ตามอีก
คือวันนั้นผมผมก็ลืมส่งตัวเลขนี้ไปนึกนึกว่า ตอนนั้นนึกว่าได้ได้อยู่ที่นี่เนาะนึกไม่ไม่นึกว่าจะอยู่ชลบุรีไปเลยเห็นยายออกมายายออกมาก็
ค่ะ
ไปเน้นแต่หนึ่งสี่อย่างเดียวไม่ได้เน้นตัวนั้นแต่ผมก็พูดกับคลิปอยู่ว่าเจ็ดหนึ่งสี่
อ๋อ ค่ะ
ครับผมเลยจัดเต็มๆเลยผมไม่เคยซื้อลอตเตอรี่หมดขนาดนั้นเลย ห้าใบเฉพาะหนึ่งสี่อย่างเดียว
อ๋อห้าใบเลยเหรอพี่ทัศน์
ครับ ครับ มันมีเจ็ดหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่ผมเอาหมด
แต่ไม่ตัดเอาข้างหน้า
พอคนขายรถคนกับคนขายลอตเตอรี่ว่าผมถูกเยอะแต่มาผมไม่ได้ตัดซื้อใต้ดินเพราะผมไม่ชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ทัศน์อวยพรให้ เอฟ ซี ช่องมิว channel หน่อยค่ะ
ครับ ก็ฝากช่องมิว channel ด้วยครับให้ เอฟ ซี กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็น้องใหม่นี่ก็ ยัง ไม่มี เอฟ ซี เยอะก็ฝากติดตามเขาด้วยก็เป็นคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ ต้องถ้าเราดูจากซื้อเลขตามก็ให้ดูสถานที่ด้วยแต่เป็นตรงนี้ที่ผมอยู่ก็คือกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุน
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นหลวงปู่สวงช่วงไหนผมก็อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้ถูก ได้รวย ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยในโอกาสนี้ด้วยก็มันมีผิดมีถูก
ค่ะ ค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับเป็นแค่แนวทางแต่ถ้าไม่ฝันเห็นหลวงปู่ผมก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรไปเล่า
ค่ะ
อันนี้ฝันเห็นหลวงปู่ติดต่อกันสองงวดงวดที่แล้วก็เข้าอยู่
ค่ะ
งวดก่อนก็เข้าแต่งวดนี้จะเข้าไม่เข้าก็ในก็ต้องติดตามอีก
ค่ะ ค่ะ
ทีหนึ่ง
ต้องรอลุ้นอีกเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับผม ครับรอลุ้นดู ครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆค่ะ
ครับผมครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นลายมือของพี่ทัศน์นะคะพี่ทัศน์ก็เขียนมาจากความฝันของพี่ทัศน์นะคะ ที่หลวงปู่ให้เขียนยังไงพี่ทัศน์ก็เขียนอย่างนั้นมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็พี่ทัศน์ส่งมาให้นะคะแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เพราะว่าแอดทำตามไม่ได้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูแนวทางจากพี่ทัศน์นะคะ